สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ
อีหยังเนาะบาด โอ้ยท่วมพอดีเลยพุ่นน่ะบ่แม่น
อย่างอะไรอะ
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุบ่
โอ้ย
โอ้คือเป็นส้นนี่อย่างเด้อ
ชนแรงเลย มาเร็วเลยเนาะ
กับคันนี้บ่
จากยังวะ
มาคันนี้บ่เป็นหยัง สวัสดีคนดูหนึ่งคนจ้าขณะนี้
บ่แม่นรถคันเขาแก่ไปบ่หันบ่นาอยู่บ่หัน
บ่
หน้าจนยุบเลย
โอ้ตามแห้งค่ะอยู่เดี๋ยวนั้นหนาจนหิวข้าว สวัสดีคนดู7คนจ้าเดินทางเดินทางวันนี้บ่ได้เกี่ยวข้าวเด้ วันนี้กำลังเดินทางไปกาฬสินธุ์จ้า โซเฟอร์
ครับ
โซเฟอร์ขึ้นหน้าดำเนี่ย
โอ้ พี่กายดำมันอีกเลยปีนี้บ่ดำมาเลย
บ่ สวัสดีคนดู11ท่านนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
อู้หันกล่องมาทาง รูปหลังเนี่ย
อย่าฟ้าว
ตัว 46นะตัวนี้น่ารักมาก
โอ้ยอย่ามา
โทรศัพท์ไปข้าง <laughs> สวัสดีคนดูทั้ง14ท่านนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องเด้อ ไปไหนกันคะ ไปกำลังจะเดินทางไปกาฬสินธุ์ค่ะไปงานขาวดำที่กาฬสินธุ์นะคะ สร้างทำให้เป็นสีสิโทษจับจับ สวัสดีคนดู21ท่านจ้า มา3คนเด้อมื้อนี้เจหญิงแล้วก็มาเอาไปใส่ละ โอ้เราหลีอยู่พุ่น
ดีค่ะ
โอ้ล่ะภาพแม่งเป็นตาย้านค่ะ โทรศัพท์เจ้าคือเป็นสีบ่
จาก
สวัสดีคนดู24ท่านนะจ๊ะ เนี่ย เสียงคืออยู่
หนาวผู้ดำเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ ขับรถไปน้อง อันนี้ขับอยู่80นะปลอดภัยที่สุดแล้ว เราไม่ขับเร็วนะ
สร้างแต่มันเป็นภาพแนวนี้กล่องเป็นหยังก็เป็นจังซี่
กองเสียง เสียง
โอ้ยอย่าว่ากล่องแสงดอกเจ้าใส่ iPhone
เฮ้ยเขาอยู่ของไหมเนี่ย
เป็นตาย้านเมียอยู่ที่นี่นี่แดงคืออยู่บ่เนี่ย ต้องถึงหนาซะเนาะพี่น้อง สวัสดีคนดู28ท่านนะจ๊ะ เพื่อนๆเดินทางร่วมการเดินทางปลอดภัยเด้อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีคุณแม่น้องแชมป์นะคะ สวัสดี FC ทั้ง26ท่านสวัสดีคุณวิไลพรพลหารเดินทางไปใส่นอกผู้บ่าวกับผู้สาวไปงานขาวดำกาฬสินธุ์ค่ะไปงานขาวดำบ้านพี่สาวที่กาฬสินธุ์ค่ะ
ใช่ไหมดิเดี๋ยวจะไปแวะกินข้าวก่อนบ่
ไปเที่ยวไหนคะไม่ได้ไปเที่ยวค่ะไปงานขาวดำค่ะอยู่กาฬสินธุ์ สวัสดีคนดู 23 ท่านนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องพูดคุยเป็นเพื่อนร่วมทางไป เดินทางไปไสคะ ไปกาฬสินธุ์จ้า กล้องหน้าก็เดียว โงงอยู่ กล้องหลังจะบ่เดียว
รอวะ
โอ้ รอบ่ว่าซั้นหม้องใดรอ
หืม
หม้องใดรอ
มอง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 หามองบ่พ้อ
บ่มีหม้องรอ สวัสดีคนดู 25 ท่านจ้าใครเข้ามาแล้ว
บ่ได้เกี่ยวข้าวเลยพี่น้องข้าวลาแล้วอยู่นี่พี่น้องบ่ได้เกี่ยวละ
วันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้าวนะคะขับรถเป็นคนขับรถจ้ะมัน สวัสดีคนดู 24 ท่านนะจ๊ะ
ฝากติดตามเพจเราด้วยนะครับพี่น้องฝากติดตามโอ๊ตยาวแฟมิลี่แฟนเพจด้วยนะฮะพี่น้อง แล้วก็โอ๊ตยาวชาแนลนะครับตัวนี้เดือนว่าหันเอาเดือนนี้แหละคือก็คือทั้งเดือนบ่ค่อยมีคลิปลงครับไม่ค่อยลงคลิปว่าลงคลิปก็จะเป็นไลฟ์สดลงมากกว่า
สบายดี
เราไม่ได้ถ่ายเลย
สบายดีจ้าเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะ
สบายดีโดยสบายดีหมายถึงสวัสดีนะยาว
เอาเหรอ
เอ้า ตัวเสร็จ
เอาคนเป็นคนลาวเนาะคนนี้จ้ะ
เอ้า
เดินทางปลอดภัยจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีคนดู
สบายดีโดย
10ท่านนะคะ
พี่น้องทางฝั่งลาวเด้อสบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวเด้อ
ต้องหันกล่องมาทางนี้พี่น้องเพราะว่าหันไปทางหลังมันเป็นเดียดเดียดมันส่องตา ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกินข้าว กินข้าวเราไปพี่น้อง ถ้าการกินข้าวเราไปเนาะ
กินข้าวเช้าและบ่ กินข้าวเช้าและบ่
เดินทางปลอดภัยนะคะพี่ยาวพี่โอ๊ตพี่หญิงขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีคนดู16ท่านนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครที่ผ่านกดติดตามฝากไปกดติดตามเพจใหม่เราด้วยนะคะเพจหลักเพจเดียวของเรานะคะโอ๊ตยาวแฟมิลี่นะคะ
แล้วก็โอ๊ตยาวชาแนล YouTube ด้วยนะครับ ฝากด้วย เหมือนมาเริ่มถ่ายคลิปใหม่บัดเดือนนี้
ฮะ
เหมือนมาเริ่มถ่ายคลิปใหม่
บ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิปไปก็เลยเกี่ยวข้าวก็ตอนนี้ก็กำลังจะเก็บงานแล้วจะปิดฤดูกาลแล้วแหละ ก็จะจบฤดูกาลแล้วนะคะ
เดา
สวัสดีคนดูทั้ง15ท่านนะจ๊ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย หนาวบ่พี่น้องทางบ้านหมู่เจ้าหนาวบ่ ทางยโสธรหนาวแล้วนะแล้วหนาวได้2-3มื้อแล้ว
เมื่อคืนนี่หนาวคักเด้เมื่อคืน
ยโสธรหนาวแล้วนะจ๊ะทางคุณหนาวแล้วไปเนาะ
ลมคัก บ้านสวนลมแรงอีหลี
จ้อยจ้อย
ลมคักโพดโพเด้อเมื่อคืน
บรรยากาศแบบนั่งกินเนื้อย่างชิลๆเนาะแนวนี้เนาะ
เรื่องสวนแต่คือพวกเขาเจ้าผู้เพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่หน้างานแหล้วมาเฮ็ดเรือนแหม
เนื้อย่างจะได้ขายดีอยู่ในช่วงนี้เนาะ เพราะว่า
โอ้ยช่วงไหนก็ได้ขายดีเบิดละเนาะ
แม่นอีหลีล่ะ
เอาภาพเป็นแนวนี้
ฮะ คันข้อยติ ซื้ออย่างเดียว
โอ๊ยนายกล่องนี่เนาะ
กินอย่างเดียว
ปิ้นไปทางใดก็แดง
ซื้ออย่างเดียว
สวัสดีคนดู19ท่านนะจ๊ะ คิดถึงพี่ยาวกับพี่โอ๊ตไม่ค่อยไลฟ์สดเลยค่ะ
โอ้ยไปเกี่ยวเข่าไปน้องไปขับรถเกี่ยวนะ
ไอ้ ว่าหันไป ว่าหันไปน้ำรถเกี่ยวเขาพี่น้องไม่ค่อยได้มีเวลาไลฟ์สด เดี๋ยวต่อไปถ้าเสร็
อ่านี่แหละเดือนนี้แหละ
จงานแล้วปิดฤดูกาลแล้วนะคะ ต่อไปก็จะลงคลิปบ่อยๆไลฟ์บ่อยๆอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเดือนหน้านะครับเดือนหน้านี้โอ๊ตยอจะพาไปเที่ยวกัน
ผู้ใดสิไป
นะ
ผู้ใดสิไปน้ำเจ้า
สิพาไปเที่ยวพี่น้องเดี๋ยวตามกันไปเที่ยวเดี๋ยวพา FC ไปเที่ยวด้วยนะครับได้ส่วนเบิ่งดูๆเลย
ผู้ใดสิไปน้ำเจ้า
นะ
ใครสิไปน้ำเจ้า
เจ้าต้องไปไป
ขับรถขับรถ
เขาสิแวะกินข้าวก่อนมันนี่ยังไง
คิดคุณก็ได้มั้ย สวัสดีคนดู21ท่านนะจ๊ะ พี่น้องเบิ่ง เดินทางร่วมกันนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปกาฬสินธุ์ถิ่นไดโนเสาร์
บ้านเบ้าหน้า
ผ่านบานอนหน้า เดินทางเป็นเพื่อนกันจ้า สวัสดีคนดู19ท่านนะจ๊ะ
เลยล้อเลยล้อ
เออเข้ามาแล้วค่ะ
ฝากแชร์พี่น้องฝากแชร์นี่นะ
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ
มันบ่เห็นคอมเมนต์เนาะเครื่องเราเลย
เมียมันนี่นะมีปัญหาอีกแล้วเพจมักจะมีปัญหาดูดูดอกพี่น้องเห็นบ่นี่ขนาดเพจเนี่ยเขาก็สร้างขึ้นมานี่เวลาไลฟ์สดบ่เห็นคอมเมนต์อีกแล้วมันต้องเบิ่งอีกเครื่องหนึงเอาจังซี่แหมแล้วถ้าพูดถึงว่าเวลาเราไปไลฟ์มันมีเครื่องเดียวจังซี่เราสิไปเบิ่งคอมเมนต์อยู่ไสบัดนี้ นายอยู่ดอกนาย Facebook
บางแบบว่าจั่งใดล่ะ
นายระบบ Facebook อยู่ดอกจ้ามันผิดกฎอิหยัง
ช่องใหญ่เจ้าไลฟ์ก็เห็นอยู่เดะแต่ว่าบ่เห็นทุกคนก็มี
เนาะ
เออคอมเมนต์น่ะเห็นทุกคนก็บ่เห็นทุกคนจั่งซี้นะ เห็นเป็นบางคน
เดินทางเดินทางจ้า สร้างกล่อง
แม่กินข้าวนะเขาว่าบ่กินดอกมื้อนี้
กินข้าวจ้า
แม่กินข้าวกินใส่กับแว่นะ
สวัสดีคนดู18ท่านนะจ๊ะ พี่น้องเดินทางไป กาฬสินธุ์ด้วยกันจ้าโอ้ยปิ้นไปทางใดดอกจังสิบ่แดง จะไม่เป็นภาพจั่งใดดอกอยู่ในรถมันเป็นจั่งซี้ สวัสดีคนดู19ท่านจ้า
โทรศัพท์เบอร์อยู่ใครละมั้ง
ใครโทรมาวะ ฮัลโหลฮัลโหลจ้า ฝนฮอดไสแล้ว
จะเข้าโพนทอง
กำลังจะเข้าโพนทองจ้า วันไหนกำหนดการจักโมงจ้าน้องอีฟ บ่บ่ยุ่ยมานำก้นเพราะว่ายุ่ยมาแล้วยุ่ยจะกลับก่อนพี่จะ
ไปซ้อม
พี่จะอั่นส่งสการแล้วพี่จั่งจะกลับ จ้าจ้าจ้า จ้าเพราะว่าอั่นอายุฟ้าว หมายถึงทางข้างเข้าบ้านน่ะบ่นะเย็บ อ๋อ
จอดรถป่ะ
อ๋อจ้าจ้าจ้า จ้า
ว่าไง
บ่จอดรถเพิ่นว่าเลยเข้าไป อั่นทางฮอดทางเข้าแวะเข้าบ้านเลาน่ะก็ขี่เลยเข้าไปมันจะเป็นเดินอยู่ขวามือจอดรถมันจั่งออกง่าย ถ้าเอาไปจอดข้างในมันออกยากเลาว่า
จ้ะ
น้องมากกี้ไปไหนคะพี่ยัน
ไปโรงเรียน
มากกี้ไปโรงเรียนค่ะน้องมากกี้ไปโรงเรียนเปิดเทอมแล้ว วันนี้น้องก็ไปโรงเรียนค่ะ
ไอ้เรียนฮอดแต่บ่ไป
บ่ค่อยอั่น
เอ้า เรียนรู้ไปโรงเรียนี
ได้ม เวลาถ่ายคลิปให้น้อง
ใส่สูทเสื้อใส่
ต่อไปก็จะได้มีเวลาถ่ายให้อยู่ดอกบัดนี้บางหั้นช่วงบางหั้น2-3มื้อจั่งได้ลงเทื่อหนึ่ง ช่องน้องมากกี้ สวัสดีคนดู20ท่านนะคะ เป็นเพื่อนพูดคุยเดินทาง ไปกาฬสินธุ์ด้วยกันนะจ๊ะพี่ย่าทายโพนทองให้ดูหน่อยคิดถึงบ้านค่ะอ๋อจ้าจ้าจ้า
นี่ต้นหายไหนพ้นท้อง
จะเข้าโพนทองแล้ว พ่อนะบอกว่า
FC พ้นท้องหลายนี่เด้พ้นท้องเลย
ถึงแล้วจ้า ได้อยู่โพนทอง นี่นะคะ
นี่โรงเรียนโพนทองวิทยา
ถึงโรงเรียนโพนทองวิทยาแล้วค่ะ สวัสดีคนดูทั้ง17ท่านนะจ๊ะ โอ้ก็หอดโค้งบางนี้มองเจยิงตกรถ
เราไปตาย
คุลิกเปิดดิ ถ้าจะนอนหลายคุลิก
โอ้เขายังเบิ่งเกี่ยวเลย
เอาก็จากบ้านเกี่ยวกับทางนี้
ท่านแก่ค่ะอยู่
จักลงบ่ได้เลยบ่ข้อยว่า
เกี่ยวเขาเจ้าเกี่ยวมือเลยนะ
เออเกี่ยวมือ
ขอบคุณค่ะพี่ยาที่ถ่ายให้ดูคิดถึงบ้านมากไม่ได้กลับบ้านเลยค่ะเวียสู้ๆนะคะสู้ๆเด้อพี่น้องผู้ใด
มีโอกาสกลับบ้านพี่น้องเด้อ
อยู่ กรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองนาบ่ได้กลับบ้านโดนแล้วสู้ๆนะคะ
คิดฮอดบ้านแท้เด้ไปอยู่ไกลบ้านเนาะผู้ใดก็ได้
โอ๊ยข้อยเข้าใจความรู้สึกเลยแต่ข้อยไปเกี่ยวข้าวว่าหั้นข้อยกลับมาฮอดเรือนข้อยยังคิดฮอดเรือนว่าซั้น
ช่วยไปกรุงเทพกรุงไทยติ
เออก็ญ้อนสิไปกรุงเทพกรุงไทยโดนโดนคือหมู่เจ้าเนาะก็สิคิดฮอดบ้านคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่จั่งซี้นะ
เอ้า
แต่เราไปแป๊บเดียวเรายังคิดฮอดเลยนะคะ
เจ้าก็เคยไปอยู่กรุงเทพคิดฮอดบ้านบ่
ก็คิดฮอดอยู่ไปแป๊บเดียวหนึ่งบ่ได้ไปเฮ็ดงานโดน
อ๋อไปอยู่ผู้ใด
ไปอยู่นำแฟน
โอ้ เป็นผู้มีแฟนแล้วเนี่ย
อ้าวก็มีตั่วเนาะ ถึงสี่แยกไฟแดงแล้ว
สี่แยกโพนทอง
ถึง
โลตัส
สี่แยกโพนทองแล้วจ้า
โลตัสอยู่ทางหน้า จักอย่าง
สวัสดีคนดูทั้ง20ท่านนะจ๊ะ
เลี้ยวขวาเข้าไปในเมือง
ไปไหนคะอ๋อตอนนี้กำลังเดินทางไปกาฬสินธุ์ไปงานขาวดำนะคะ ไปงานขาวดำที่กาฬสินธุ์จ้า
บ้านเสียวบ้านเสียว
อยู่บ้านเสียว สวัสดีคนดูทั้ง18ท่านนะจ๊ะ
บ้านเสียวบ้านขายอั่นหมอนขายหยัง
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
เออเอ้ย
อิหยัง
เอาโอ๊ตถอยถอย
โอ๊ย
โอ้ย
เอารถแล้วไหลติ
เออ
รถไหลก็บ่รู้จักบาด
เอาพ่อใหญ่นี่จนเราบีบแตรบ่
ทางหลังมันห่างอยู่ ถอยอีกนะโอ๊ตอย่าไปใกล้เลา ถอยนะโอ๊ตถอยอย่าไปใกล้เลา
เจ้าขี่ไปไกลๆเลาก็ติ
ถอยเราถอยอย่าไปใกล้เลานี่ ฮ้วยไหลบานเจ้าไหล พ่อใหญ่นั่นเลาจะมาบีบช่วยเดะยันละรถ
แล้วบ่ เออ
เออ
ปิกอัพนั่น
แล้วบ่รู้ว่ารถเลาไหลติ
ไคตั่วคันหลังมันเพิ่นบ่มาจอดเรา
เออ
เออเขาอยู่ในข้างหลังอยู่ไกลเราอยู่
ไหลคักไหลแหน่บักไกลยังบ่รู้จัก
รถไหลเลยพี่น้องมัน
รถเขาเจ้าไหล เลาบ่รู้ว่ารถเลาไหลรถเลามันห่างบ่
แล้วก้มเฮียงแหล้ว
แบบว่าบ่ขึ้นเบรกมือก้มบาดตีนก็สิออกจากเบรกหั้นนะ
ตีนเฮ็ด
สงสัยรุ่นนี้สิบ่มี
ตีนเหยียบมันอ่อนนะบ่ได้เหยียบแรง
เจ้าก็บ่เห็นบ่รถเลาไหลเจ้าคือบ่ถอย
ข้อยก็ใส่แต่ถอยอยู่นั่นเด้
โอ๊ยอย่าว่าเลาบ่ถอยดอกเลาก็ถอยอยู่เดะล่ะว่างหั้น
ข้อยก็ถอยงื้อเข้ามาอยู่เด้มัน
จนว่าพ่อใหญ่รถปิกอัพทางข้างเลาบีบช่วย
เออแล้วบีบซอย
บีบซอยตั่ว บีบค่อยก็บ่ได้ยิน
ใครอยู่รถข้างหลังเราอยู่ไกล
อืมคันอยู่ใกล้แล้ว
อยู่ไกลนี่ห้วย เข้างานโลดแหล้ว
ไปง่ายบ่บุบาด
อย่าไปใกล้เลาเด้อ
ไป
สวัสดีคนดู21ท่านจ้าเออหนีไกลๆเลาแหน่
ข้อยขอไปทางพี่เด้อพ่อใหญ่
บ่รู้บ่ลูกพี่ว่ารถเจ้าของไหลน่ะ
โอ๊ยนั่งสองคนอย่างดีเดะเย็นเฮียงสิบ่บอกสิว่ารถไหลก็ได้
เออ
ซ้ายทั้งสองเด้อบัด
บ่
สวัสดีคนดู24ท่านจ้าถึง
โพนทอง พัฒนาวิทยา
โพนทองแล้วจ้ะ
โรงเรียนใหญ่เนาะโพนทองเนาะ
ฮอดโรงเรียนโพนทองแล้ว
เพิ่นยังสุ
พี่ยาวพี่โอ๊ตเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ คนเบิ่งเท่าใด
23
เหนียวแน่นอย่างเหนียวแน่น
เอาละพี่น้องจ้าลงไลฟ์แล้วนะคะ
จ้ะ
เพราะว่ามัน ก็สิฮอดเนาะ สำหรับไลฟ์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวไลฟ์นี้เอาไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะพ้อกันใหม่ไลฟ์หน้าพี่น้อง
ครับผมไลฟ์บ่อยอยู่ไม่ต้องห่วง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ